พี่น้องครับในที่สุดประเทศไทยก็ได้นายกรัฐมนตรีคนใหม่กันแล้วเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบสองของประเทศไทยเรียบร้อยแล้วครับจากการโหวตของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเมื่อวานนี้สำหรับผลการโหวตนั้นเพื่อลงมติเลือกนายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบสองผลปรากฏนะครับว่านายอนุทินชาญวีรกูลได้รับความเห็นชอบให้ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีถึงสามร้อยสิบเอ็ดเสียงส่วนอาจารย์ชัยเกษมนิติสิริได้หนึ่งร้อยห้าสิบสองเสียงงดออกเสียงยี่สิบเจ็ดเสียงก็เป็นอันว่านายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบสองของประเทศไทยก็คือนายอนุทินชาญวีรกูลครับดังนั้นก็มารู้จักนายอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบสองของประเทศไทยกันหน่อยครับพี่น้อง ประวัติมีดังนี้ครับนายอนุทินชาญวีรกูลเกิดเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยเก้า จบการศึกษาระดับมัธยมศึกษาที่โรงเรียนอัสสัมชัญกรุงเทพมหานครและไปศึกษาต่อที่วูสเตอร์อะคาเดมีที่รัฐแมสซาชูเซตส์สหรัฐอเมริกาครับสำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรีสาขาวิศวกรรมอุตสาหการจากฮอฟสตรายูนิเวอร์ซิตี้รัฐนิวยอร์กสหรัฐอเมริกานายอนุทินชาญวีรกูลเริ่มต้นเส้นทางการเมืองตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ในตำแหน่งรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขต่อมาดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์และรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ก่อนที่จะก้าวเข้าสู่ตำแหน่งสำคัญคือรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขและรองนายกรัฐมนตรีในรัฐบาลที่ผ่านมาครับตลอดเส้นทางทางการเมืองนั้นนายอนุทินชาญวีรกูลได้รับการยอมรับว่าเป็นนักบริหารที่ประสบความสำเร็จมีหัวใจติดปีกพร้อมผลักดันแนวคิดหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยมีผลงานเด่นในด้านการพัฒนาระบบสาธารณสุขนโยบายกัญชาทางการแพทย์และการสนับสนุนการลงทุนโครงสร้างพื้นฐานในส่วนภูมิภาคโดยนายกรัฐมนตรีคนใหม่ท่านก็ย้ำนะครับว่าท่านจะบริหารประเทศด้วยความมุ่งมั่นลดขั้วการเมืองทำงานเพื่อประชาชนมุ่งเน้นการปฏิรูปเศรษฐกิจยกระดับคุณภาพชีวิตและสร้างสมดุลระหว่างความมั่นคงและการพัฒนาเพื่อให้ประเทศไทยก้าวสู่การเป็นประเทศที่เข้มแข็งและยั่งยืนนั่นเองครับ